หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เรื่องของการลอบระเบิดรางรถไฟนะคะที่เกิดขึ้นหลายท่านบอกว่าเอ๊ะมีผลกระทบในเรื่องของการเดินทางหรือเปล่าวันนี้เพื่อเป็นการยืนยันถึงศักยภาพแล้วก็การให้ความเชื่อมั่นในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐเขาบอกว่ารถไฟเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในรูปแบบการเดินทางที่ผูกพันเกี่ยวเนื่องกับวิถีชีวิตของคนใต้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะแม้ว่าการเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่แต่ว่าบทบาทของรถไฟยังคงได้รับความสำคัญมากโดยเฉพาะการใช้บริการในห่วงของพี่น้องประชาชนสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยถึงรายได้ปานกลางค่ะเขายังคงเลือกใช้บริการของการรถไฟอยู่และแม้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆจากการลอบวางระเบิดในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัด
ค่ะ
songkhla แต่ว่าจากการลงพื้นที่สัมภาษณ์โดยเฉพาะผู้โดยสารนะคะที่สถานีชุมทางหาดใหญ่เขาบอกว่ายังยืนยันที่จะใช้บริการของการรถไฟแห่งประเทศไทยตามปกติเพราะว่ามีความจำเป็นและก็เกี่ยวเนื่องในการดำรงชีวิตและที่สำคัญยังคงมั่นใจในรูปแบบการให้บริการมากขึ้นเรื่องนี้เป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
หากใครเคยใช้บริการรถไฟไทยคงคุ้นชินกับเสียงระฆังที่ดังขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์บอกให้รู้ว่าขณะนี้ขบวนรถไฟได้เคลื่อนเข้ามาจอดยังชานชาลาแล้วท่ามกลางผู้โดยสารที่กำลังรอคอยเพื่อเดินทางไปยังจุดหมายปลายทาง บรรยากาศความจอแจของผู้คนบริเวณชานชาลาพ่อค้าแม่ค้าที่นำอาหารมาเร่ขายยังคงใช้รางรถไฟแห่งนี้ทำมาหากินประกอบอาชีพเลี้ยงปากท้อง รถไฟหาดใหญ่ประดังเบซาเป็นเส้นทางเชื่อมต่อกับชายแดนเพื่อนบ้านประเทศมาเลเซียเพิ่งกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหลังโควิด สิบเก้า คลี่คลายเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาสร้างความดีใจให้กับคนหาเช้ากินค่ำกลุ่มผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลางที่ต้องใช้รถไฟในการสัญจรขนส่งสินค้าเกษตรรวมถึงอำนวยความสะดวกให้ชาวมาเลเซียเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ซึ่งกำลังฟื้นตัว
ที่ใช้รถไฟเพราะว่ารถไฟมีราคาถูกอะค่ะถ้าเทียบกับรถตู้แล้วก็เวลากลับบ้านก็เท่ากันค่ะก็คือสองชั่วโมงเหมือนกันค่ะเพราะว่ารถตู้มีราคาถึงหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ แล้วก็รถไฟมีราคาเพียงแค่ยี่สิบสามบาทซึ่งมันต่างกันเยอะมากเลยค่ะ
แต่แล้วทุกอย่างต้องหยุดชะงักลงหลัง สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดเหตุลอบวางระเบิดรางรถไฟเส้นทางดังกล่าวในพื้นที่ตำบลท่าโพอำเภอสะเดาจังหวัด songkhla ซ้ำไร้ห่างจากนั้นเพียงไม่กี่วันช่วงเช้าของวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสัปดาห์เดียวกันยังเกิดเหตุระเบิดซ้ำครั้งนี้แรงระเบิดได้พรากเอาชีวิตเจ้าหน้าที่การรถไฟไปจากครอบครัวอย่างไม่มีวันกลับสามรายและบาดเจ็บอีกสี่รายนับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ซึ่งคนร้ายได้กระทำอย่างอุกอาจไร้มนุษยธรรมมุ่งเอาชีวิตผู้บริสุทธิ์ที่ไม่มีทางสู้ไปอย่างเลือดเย็น
อยากให้หยุดเถอะอย่าทำเลย เพราะว่ามันก็ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรเนาะไหนจะคนคนเสียชีวิตมั่งอะไรมั่งเนาะแล้วเศรษฐกิจมันก็แย่เพราะหาดใหญ่ก็เพิ่งฟื้นฟูไม่ไม่นานเองโควิดก็นะ
ขอกรุณาอย่าทำแบบนี้เลย สงสารเผื่อว่าประชาชนที่ไม่รู้เรื่องใช่ไหม อย่าทำสงสารเขาว่ายังไงลูก คนไม่รับรู้อะไร
เหมือนเราเองอ่ะเราบ้านเราอยู่เนี่ยขนาดว่าเราอยู่ตรงนี้เรายังแบบกลัวเลยแล้วนักท่องเที่ยวที่เขามาจากที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบรู้สึกผวาไปเลยอะค่ะก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะคะรู้ว่าแบบเจ้าหน้าที่เหนื่อยมากแล้วแบบที่ผ่านมาก็มีเสียชีวิตใช่ไหมคะสำหรับคนก่อเหตุก็ก็แบบคือนานๆอ่ะนะกว่าประเทศเราจะเปิดเพราะช่วงโควิดก่อนหน้านี้ใช่ไหมประเทศเราก็ปิดไปเลยแล้วช่วงเนี้ยคือคืออยากให้เราพัฒนาเศรษฐกิจมากกว่าแล้วยิ่งเรามาทำอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าเศรษฐกิจบ้านเรายิ่งแย่ขึ้นไปใหญ่อะค่ะ
แน่นอนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบโดยตรงต่อขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่การรถไฟรวมถึงประชาชนรากหญ้าที่ใช้บริการรถไฟในชีวิตประจำวัน ขณะที่เจ้าหน้าที่ยังยืนยันจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังในการดูแลความปลอดภัยให้ประชาชนอย่างดีที่สุดเพื่อให้เส้นทางรถไฟสายใต้ยังเป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งเป็นเส้นทางสายเศรษฐกิจหลักในการสร้างรายได้ต่อการเติบโตของภาคใต้
อยากให้ที่บ้านเราพื้นที่เราเนี่ยไม่เกิดเหตุระเบิดนะคะ เพราะว่าอยากให้เกิดความสุขความสงบสุขภายในพื้นที่ค่ะ
ส่วนการกู้โบกี้รถไฟที่เหลือการรถไฟแห่งประเทศไทยได้หารือร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงส่งชุด อี โอ ดี เข้าตรวจสอบโดยละเอียดก่อนส่งมอบพื้นที่ให้การรถไฟเข้าดำเนินการต่ออย่างเร็วที่สุดเพื่อเร่งเปิดเส้นทางท่ามกลางการยกระดับรักษาความปลอดภัยแก่ผู้ปฏิบัติงาน เห็นได้ว่าเหตุระเบิดรางรถไฟล่าสุดทั้งสองครั้งคนร้ายมุ่งก่อเหตุลอบวางระเบิดในพื้นที่เปลี่ยวดังนั้นมาตรการรักษาความปลอดภัยเส้นทางของภาครัฐเพียงอย่างเดียวคงไม่เพียงพอประชาชนในชุมชนหมู่บ้านเส้นทางรถไฟตัดผ่านต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาร่วมป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของทุกคนบนรถไฟให้ปลอดภัยไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยขึ้นอีกทีมข่าว nbt ภาคใต้รายงานจากจังหวัด songkhla
ก็ให้กำลังใจทั้งเจ้าหน้าที่และผู้ใช้บริการนะคะ